สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะ ท่านผู้ชมอยู่เป็นกำลังใจให้กับละอองด้วยนะคะ แอดสัญญาว่าจะพยายามล่าหาตัวเด็ดๆมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แอดอาจจะพูดมากไปก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมานำเสนอสูตรคำนวณจากคุณพี่ผู้ใจบุญนะคะ เพราะว่า งวดที่ผ่านมาตัวเลขสูตรคำนวณก็เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ ท่านผู้ชมคุณพี่ให้มาวิ่ง หนึ่งรองแปดนะคะ เด่นหนึ่งรองแปดนะคะ แล้วก็เลขวิ่งก็เข้า เลขหนึ่งนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมา สามตัวบนก็ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งเลขหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ก็ตัวเลขสูตรคำนวณของคุณพี่ผู้ใจบุญก็ให้มาหลายวันแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดไม่มีเวลาลงคลิปนะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแอดก็จะลงอยู่ที่ห้าสูตรนะคะ งวดนี้ก็ห้าสูตรเหมือนกันนะคะ ลงไปแล้วสี่สูตรนะคะ แล้วก็แล้วก็เหลือของ คุณพี่ผู้ใจบุญอีกสูตรหนึ่งก็ครบห้าสูตรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้น อีกในงวดวันที่สิบหกนะคะ ท่านผู้ชมคะว่าสูตรไหนจะแม่นบ้างนะคะ จะเข้าบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมาลงไปห้าสูตรก็ เข้าสี่สูตรนะคะ พลาดไปสูตรหนึ่งนะคะ ของปู่ขอนแก่นก็พลาดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็ พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญก็น้อยชุดมากๆนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมสมุดปากกาไว้จดนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะอ่านช้าๆชัดๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ สูตรคำนวณแม่นๆจากผู้ใจบุญนะคะ สูตรคำนวณแม่นๆจากผู้ใจบุญนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนสี่ตัวเดียวนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขวิ่งก็เข้าค่ะท่านผู้ชม เข้าวิ่งบนนะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มี สามตัวมีเก้าสี่แปดนะคะ สามตัวเก้าสี่แปดนะคะ สองตัวบนสี่แปดแปดสี่กับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ สี่แปดแปดสี่กับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีสองห้าห้าสอง ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ สองห้าห้าสองแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญก็มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชมน้อยชุดนะคะน่าลุ้นน่าลงทุนนะคะท่านผู้ชมคะไม่ต้องเลือกมากนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็คัดให้เหลือแต่ตัวที่เด่นที่สุดนะคะและก็คิดว่าน่าจะมาในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากสูตรคำนวณแม่นๆจากผู้ใจบุญมาแบ่งปันให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมา สูตรของคุณพี่ก็เข้าเลขวิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่งนะคะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ วิ่งบนเด่นสี่ตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้สามตัวบนมีเก้าสี่แปดนะคะ เก้าสี่แปด สี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ สามตัวบนเก้าสี่แปดนะคะ แล้วก็สองตัวบนสี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ วิ่งล่างเด่นห้าตัวเดียวนะคะ จับคู่ได้มีสองห้าห้าสอง ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ สองห้าห้าสองแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ตัวเลขของคุณพี่ผู้ใจบุญก็มีแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมน้อยชุดนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็จะตัดให้เหลือน้อยชุดนะคะ ท่านผู้ชมให้เหลือตัวที่เด่นที่สุดของเลขวิ่งนะคะ ที่คิดว่าน่าจะมาในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็มั่นใจนะคะว่า สูตรของคุณพี่จะเข้าอีกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ตัวไหนนะคะ ไม่รู้เลขวิ่งหรือว่าเลขสองตัวบนสองตัวล่างนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันก็คงจะโชคดีนะคะ แอดเชื่อว่าสูตรของคุณพี่ผู้ใจบุญจะให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขก็น่าลุ้นน่าลงทุนนะคะ และก็น้อยชุดด้วยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าแต่ก่อนสูตรของคุณพี่สามตัวก็เคยเข้ามาแล้วนะคะสองตัวก็เข้านะคะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะเข้าอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะใครจะไปรู้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสเข้าและก็โอกาสหลุดก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับสูตรแม่นๆของผู้ใจบุญนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยลอตเตอรี่ด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ